โรเบิร์ต สายควัน ดาวตลกผู้จากไป เปิดชีวิตสุดลำบาก เป็นอีกหนึ่งเรื่องเศร้าของวงการตลกกับการจากไปของตลกชื่อดังโรเบิร์ต สายควัน ที่เมื่อวานครอบครัวและเพื่อนตลกเพิ่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องที่โรเบิร์ต สายควันตรวจไม่พบเชื้อมะเร็งปอด แต่พบเชื้อวัณโรคแทน หลังจากนั้นบอลเชิญยิ้มก็ได้ประกาศข่าวร้ายของการจากไปของโรเบิร์ต สายควัน ตลกที่ใครๆก็รักและชื่นชอบในความสามารถของการเล่นตลกของเขาคนนี้ วันนี้เราเลยมาย้อนประวัติของโรเบิร์ต สายควัน เพื่อเป็นการอาลัยให้กับนักแสดงที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับคนไทยอีกครั้ง โรเบิร์ต สายควันมีชื่อจริงว่าไพฑูรย์ พุ่มรัตน์ หรือชื่อเล่นว่าหมั่ง แต่จะรู้จักในชื่อโรเบิร์ต สายควัน เกิดในวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2508 ในชุมชนแออัดย่านบางเขน มีพ่อเป็นชาวอเมริกันผิวดำ และแม่เป็นชาวไทยจากจังหวัดอ่างทองที่อาศัยอยู่ในสลัมคลองเตย ต่อมาพ่อและแม่ได้ย้ายไปอาศัยอยู่ที่อเมริกา ทิ้งให้เขาและน้องอีกหนึ่งคนต้องอาศัยอยู่กับยายที่ประกอบอาชีพหมอนวดแผนไทย เขาและน้องสาวจึงต้องทำหน้าที่หาลูกค้าให้กับยายตามห้องเช่าต่างๆ วัยเด็กโรเบิร์ตไม่ได้เรียนหนังสือและติดอบายมุขตั้งแต่วัยเด็ก จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2520 โรเบิร์ต สายควัน ในวัย 12 ปีจึงเริ่มประกอบอาชีพอย่างจริงจังโดยการเป็นกระเป๋ารถสองแถว สะพานใหม่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จนทำให้ได้สนิทกับวันชาติ พึ่งฉ่ำหรือว่าหนูคลองเตย ตลกระดับตำนานผู้ล่วงลับไปเมื่อหลายปีก่อน โรเบิร์ต สายควันเริ่มต้นอาชีพในวงการเนื่องจากน้าสาวมีสามีเป็นเจ้าของวงลิเกคือบุญชู แสงเพชร ซึ่งทำหน้าที่เล่นเครื่องดนตรีอย่างระนาดและกลอง ได้ชักชวนให้โรเบิร์ตมาเป็นมือระนาดและมือกลองในคณะลิเก ต่อมาจึงได้เลื่อนขั้นเป็นตัวโจ๊กประจำคณะ จากนั้นโรเบิร์ต สายควันก็ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการตลกอย่างเต็มตัว เมื่อโจ้สายันดอกมะดัน รุ่นพี่ในวงลิเก ซึ่งตอนนั้นได้ไปอยู่ในคณะของดีดอกมะดัน ได้ชักชวนให้เขาไปอยู่ในคณะมันจะฮาของชาชิงฉับ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อคณะเป็นบิ๊กแชมป์เนื่องจากในคณะตัวตลกไม่พอ ต่อมาโรเบิร์ตสายควันได้ย้ายมาอยู่กับคณะดีดอกมะดันในตำแหน่งตัวปูจนเริ่มมีชื่อเสียงและเงินทอง แต่เพราะถูกชักชวนจากเพื่อนที่ติดยาเสพติดทำให้เขาติดยาเสพติดจนถูกจับเข้าคุกทำให้อนาคตในวงการบันเทิงแทบจะจบสิ้นลง โรเบิร์ตสายควันจึงตัดสินใจเลิกยาอย่างเด็ดขาด ประกอบกับได้รับโอกาสจากชัดชัย จำเนียรกุลหรือบอล เชิญยิ้ม ให้กลับเข้าสู่วงการตลกด้วยการให้เข้าร่วมคณะ และหลังจากนั้นโรเบิร์ตก็ได้กลับมามีงานและมีชื่อเสียงอีกครั้ง ในช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมา โรเบิร์ตสายควันได้เข้ารับการรักษาโรคมะเร็งปอด ซึ่งข่าวนี้สร้างความตกใจให้กับแฟนๆไม่น้อย พร้อมกับส่งกำลังใจให้กับตลกดัง เมื่อวันที่ 18 กันยาที่ผ่านมา ครอบครัวและเพื่อนตลกได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตรวจไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว แต่ตรวจพบวัณโรคปอด และในวันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2563 บอล เชิญยิ้ม ได้มาแจ้งข่าวร้ายให้กับทุกคนได้ทราบว่าตลกชื่อดังโรเบิร์ตสายควันเสียชีวิตแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของโรเบิร์ตสายควันด้วยนะคะ